สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับใบตองคนดีคนสวยคนเดิมนะคะ ซึ่งเรื่องพวกนี้เราจะไม่พูดเองจะให้คนอื่นเขาพูดนะคะ ก็วันนี้มาด้วยความแปลกใหม่บล็อกตาแน่น ๆ เลยกับ glitter กลิตใจ ดูความ metallic บนตาซะก่อน เพราะฉะนั้นวันนี้แขกรับเชิญของเราพิเศษมาก ซึ่งเป็นตัวแทนของสตรีเหล็กทั่วโลก อ่านโปรเล็บในประเทศไทยก่อน อ่าก่อนที่แต่ว่าทั่วโลกจริงๆนะคุณผู้ชมค่ะ ก็ดีต้อนรับอาจารย์อัญชลีค่ะ สวัสดีคะ
สวัสดีค่ะ สวัส่ดีค่ะ ค่ะ
ก็
เอสตรีเหล็กนี้ไม่ใช่ที่อยู่ในวอลเลย์บอลใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
อ่า
อันนี้เป็นเอ่อเดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูเลย สตรีเหล็กจริง ๆนะคะ ก็ก่อนอื่นอาจจะให้อาจารย์อัญชลีแนะนำตัวให้ทุกคนรู้จักหน่อยค่ะ
ค่ะ อัญชลีมโนนุกุลนะคะ เป็นนักวิจัยอาวุโสของศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยค่ะ
อ่าเลิศนะคะ
ชื่อยาวนิดหน่อยนะคะ
ก็คือเกริ่นมาแล้ว
ค่ะ
ซึ่งตอนแรกอ่ะเราเรารู้จักอาจารย์เอ่ออัญชลี ขอขออนุญาตเรียกว่าอาจารย์หลีนะคะโอเค
ค่ะ
อาจารย์หลีเป็นเอ่อนักวิทยาศาสตร์ นักวิจัยที่ได้รับรางวัลระดับชาติเลยใช่ไหมคะ อันนี้ของปีที่แล้ว
ค่ะ
เป็นนักวิเอ่อนักวิจัยอะไร
ค่ะ
ช่วยช่วยอธิบายเกี่ยวกับรางวัลนี้หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ คือ คือก็เป็นนักวิจัยที่ทำงานมาอยู่ที่เมืองไทยทำงานมา ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะ ก็จะมีรางวัลระดับชาติและระดับนานาชาติบ้างนิดๆหน่อยๆ อันล่าสุดเนี่ยคือของของปีที่แล้วตอนเดือนมีนาคม สองพัน
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ ใช่ค่ะ เป็นของมูลนิธิเอกชนของญี่ปุ่น
อ่า อ่า
เครือโทเลเนี่ยค่ะ เขาก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งมาเพื่อมาเพื่อมาเป็นตั้ง foundation แล้วก็ให้รางวัลกับนักวิทยาศาสตร์ คุณครูมัธยมที่ที่มีผลงานโดดเด่น คุณครูที่มีงานโปรเจกต์โดดเด่นเนี่ยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นักวิทยาศาสตร์และคุณครูทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะค่ะ
อืม
ก็เป็นรางวัลประเภทองค์กรก็คือ แลบ นะคะ ของมูลนิธิโทเลแห่งประเทศไทยค่ะ
อืมอาจจะอาจจะไม่คุ้นหู แต่ถ้าคุ้นหูก็คือเป็นรางวัลของ L'Oreal ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่ะคือตอนเนี้ยตอนเนี้ยทุกคนกำลังงงกรรมการกำลังอึ้งอ่ะ L'Oreal เป็นดูเป็นเครื่องสำอาง กับอาจารย์อัญชลีที่ทำเรื่องเหล็กมา มัน <laughs> มันมายังไงคะ มัน relate กันยังไงคะ
ค่ะ คือ L'Oreal เนี่ยก็เป็นบริษัทเครื่องสำอางของฝรั่งเศสนะคะเขามองว่าบริษัทเขาเนี่ยรากฐานมาจากการวิจัยและพัฒนา
อืม อ่า
นะคะ เขาก็มีพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางของเขา แชมพูสระผมและอื่นๆนะคะ เขาก็เลยอยากส่งเสริมผู้หญิงในงานวิทยาศาสตร์นะคะ
อ่า
ซึ่งเป็น เป็น เป็นแบบเหมือนกับรางวัลทั่วโลกนะคะ เขาก็มีประมาณ เจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลกที่มีแบบนี้ของประเทศไทยก็จะมีของประเทศไทยนะคะ ซึ่งมีมาประมาณ ยี่สิบสอง ปีแล้วนะคะ ก็คือเขาจะคัดเลือกจะมีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยคัดเลือกนักวิทยาศาสตร์ผู้หญิงระดับ top top ของประเทศหนึ่ง หนึ่งถึง หนึ่งถึงห้ารางวัลเนี่ยค่ะ เพื่อรับรางวัล รางวัลเนี่ยได้ Physical Science สมัยก่อนมันเป็น Material Science เลยค่ะ
อ่าอ่าอ่า
คือได้ได้เมื่อปี สองพันเก้า นะคะ อันนั้นเป็นรางวัลประจำปีนะคะ ซึ่งประจำปีเขาจะคัดทุกๆแบบ สามถึงห้า คนรับรางวัล มีการแจกรางวัลนะคะ ตัวเราอันนี้ก็จะเป็นรางวัลเดียวในในประเทศไทยอะค่ะ ที่
เก
ที่สาวๆชอบนะคะ
๋
เพราะว่า ก็จะเกิดอาการสาวสวยขึ้นมาทันทีนะคะเพราะว่า
ยังไงอะคะ
ตอนกลางวันจะเป็นแถลงข่าวก็จะใส่เสื้อสูทไปเหมือนงานรับรางวัลทั่วไปนะคะแต่พอตอนเย็นเนี่ยจะเป็นงาน gala dinner นะคะคือทุกคนจะต้องไปในชุดราตรีนะคะเอาชุดราตรีไปแล้วก็ L'Oreal ก็จะทำเสื้อผ้าหน้าผมเอ่อทำหน้ากับผมให้
อ่าเพราะเขาดังเรื่องนี้อยู่แล้ว
นะคะ ใช่เขาก็จะมีช่างแต่งหน้าทำผมให้นะคะอันนั้นน่าจะเป็นปีที่หกของเขามั้งคะหลังจากนั้นพอเขาครบรอบสิบห้าปีเมื่อปีสองพัน สิบแปดเนี่ยค่ะเขาก็เขาก็เลือกที่นอกจากมีรางวัลประจำปีแล้วเขาก็เลือกมีรางวัลพิเศษสำหรับ Crystal Award สิบห้าปีรอบสิบห้าปีค่ะก็คือให้ทุกคนเคยได้รางวัลทั้งหมดส่งผลงานอีกหนึ่งรอบเพื่อเพื่อรับ Crystal Award ค่ะแล้วก็อาจารย์ได้
และ และเราก็เป็นคนนั้น
อาจารย์เป็นหนึ่งในสองคนของประเทศไทยนะคะ
อ่ะคนมีเสียงตบมือตอนกราวนะคะตอนนี้รบกวนใส่เอฟเฟกต์ด้วยนะคะตอนนี้
นะคะ ค่ะ เป็นหนึ่งในสองคนของประเทศไทยที่ได้รางวัลนี้ค่ะ
เลิศ Crystal Award
ค่ะ Crystal Award ค่ะก็พา
ใช่
พาพาพาไปงานก็คือ L'Oreal เนี่ย For Women in Science มีระดับโลกด้วยที่จัดที่ที่ปารีสทุกทุกทุกปีนะคะก็เนี่ยเขาก็พาไปปารีสไปร่วมงานระดับโลก
L'Oreal เนี่ยมันเป็นรางวัลของผู้หญิงใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วอาจารย์คิดว่ามันมันมีโอกาสแค่ไหนในการที่แบบว่านักวิจัยของไทยเนี่ยหรือว่าของทั่วโลกเขาเขาเขาผลักดันอะไรทำไมถึงเห็นว่าเออเราต้องให้ต้องมีรางวัลให้กับผู้หญิง อาจารย์คิดว่ายังไงคะ
คือจริงๆแล้วรางวัลเนี่ยมันไม่ควรจะต้องแบ่งเพศนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็อยากได้รางวัลทั่วไปนะคะแต่ว่าเขาก็มองว่าจริงๆผู้หญิงจะมีข้อจำกัดหลายอย่างโดยเฉพาะคนที่ทำงานแล้วจะต้องแต่งงานมีครอบครัวใช่ไหมแล้วก็จะมีลาเลี้ยงบุตรใช่ไหม
อืม อืมอืมอืม อ่ะแล้วนักคลอด
มันก็จะลาคลอดใช่มันก็จะเกิดอาการที่ว่างานวิจัยไม่ต่อเนื่อง
อ่ะ
โดยทั่วไปเนี่ยสังคมคาดหวังกับผู้หญิงมากกว่าผู้ชายด้วย ในหลายๆอย่างนะคะ
ถ้าย้อนเวลากลับไปเป็นเด็กหญิงอัญชลีมโนนุกูลเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่เราตั้งแต่เด็กโตมาเนี่ยมันเป็นยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นคนอุดรธานีนะครับเป็นคนจังหวัดอุดรธานีเรียนอนุบาล มัธเอ่อประถมมัธยมต้นที่อุดรธานี
เออเออ
เพื่อนมาสอบโรงเรียนเตรียมเราตามเพื่อนมาเที่ยวกรุงเทพแล้วก็เลยไปสอบด้วยแล้วก็สอบติด
อ่า
อ่าก็เลยต้องมาเรียนมปลายที่โรงเรียนเตรียมที่พญาไทก็ได้ทุนกระทรวงวิทยาศาสตร์แต่ก่อนเรียกว่ากระทรวงวิทยาเดี๋ยวนี้เรียกว่ากระทรวงอวนะคะ
อ่า
ส่วนกระทรวงวิทยาศาสตร์ให้ไปเรียนตรีโทเอกที่ประเทศที่เราเลือกนะคะตอนนั้นเลือกประเทศอังกฤษแล้วเลือกไปเรียนวิศวการผลิตนะคะ
เป็นผลิตชิ้นงานอะไรอะคะที่ที่อาจารย์หลีสนใจ
ค่ะ ก็ ทุกอย่างทุกอย่างที่ผลิตได้อย่างก็กระสวยอวกาศก็เป็นหนึ่งในที่สนใจว่าทำไมผลิตได้ผลิตยังไงให้คุณภาพดีอะไรแบบนี้ค่ะ
อ่ะมันก็จะเป็นใน category ของแบบไอพ่นหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอาจารย์อัญชลีสนใจในวิทยาศาสตร์ได้ยังไง
ใช่ จริงๆความสนใจเนี่ยมันเริ่มมาจากเด็กๆคือเป็นคนชอบคิดชอบชอบดูหนังอย่างแรกเลยคือเป็นคนชอบดูหนังแล้วค่ะนี่ชอบดูทีวี
อันนี้ ดูหนังประเภทไหนคะหนึ่งขอ
ค่ะ ชอบดูหนังประเภทไหน
ไซไฟไหมคะหรือว่า
คือก็ ก็คือเด็กๆก็ดูดูอยู่ดอนก็ดูหนังพวกดูตามทีวีอะค่ะ
อ่าสามเจ็ดเก้า
นะคะ สามเจ็ดเก้าใช่แล้วตอนนี้จำได้เลยว่า
เออ
ตอนนั้นเนี่ยมีถ่ายทอดสด การปล่อยยาน Challenger
อ่า
ตอนปี
อ๋อ
หนึ่งเก้าแปดหกนะคะหนึ่งเก้าแปดหก ปล่อยยานเชลเลตอนนั้นอยู่มัธยมต้นที่อุดร แล้วมันก็ปล่อยไปได้แปดวินาทีมันก็ระเบิด ตอนกลางสายตาคนทั่วโลก
อืม
ก็คิดอยู่จริงๆก่อนหน้านั้นรู้ชอบเรื่องพวกนี้เพราะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไม ทำไมคนถึงสร้างของพวกนี้ได้
อ่า
นะคะแล้วยิ่งพอมันระเบิดเนี่ยมันก็เกิดอาการเศร้าใช่ไหมแต่ว่าก็สงสัยว่าแล้วทำไมมันถึงระเบิดทำไมถึงไม่ทำให้มันดีทำให้คนเจ็ดคนต้องตายต่อหน้าชาวโลกชาวโลกอีกอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ไปเจอหนังอีกเรื่องหนึ่งหนังหนังชื่อ The Fly ไอ้แมลงวัน อันนี้ก็เป็นหนังที่ชอบมากเป็นอาจจะไม่ทันไม่ทันแน่เลย
ไม่แพ้แน่ๆ
หนังน่ะเป็นเรื่องของนักวิทยาศาสตร์หนึ่งคนที่สร้างเครื่องย้ายมวลสาร เครื่องย้ายมวลสารคือคือเอาคนเข้า
อ่า
pod นี้ แล้วก็ย้ายไป pod นี้
ก็คือเหมือน teleport ไปเทเลย
เหมือน teleport ใช่
อันนี้ก็คือเป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเริ่มสนใจวิทยาศาสตร์ถูกไหมคะ
อืม ใช่ใช่
ทำไมถึงสนใจทำไมถึงสนใจทุนนี้คะหมายถึงว่าอยากไปที่ประเทศอังกฤษ
คือคืออยากจะไปที่ไหนก็จะขำๆนิดนึงเพราะว่าจริงที่บ้านไม่มีคนเรียนเมืองนอกยังเป็นคนเดียวของที่บ้านที่เรียนเมืองนอกอยู่ที่บ้านเนี่ยเป็นคนจีนเอ่อคนไทยเชื้อสายจีน
อ่า
วันที่บ้านเนี่ยคุณพ่อเนี่ยคือเกิดที่เมืองจีนเลยอพยพมาที่เมืองไทยอ่าเราก็เรียนหนังสือปกติแล้วคราวนี้เนี่ยที่บ้านก็จะมีลูกหลายคนก็มีความลำบากในการเลี้ยงลูกหลายคนเพราะฉะนั้นการได้ทุนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่ช่วยที่บ้านด้วยเราก็โดนเลี้ยงโดยรัฐบาลแทนรัฐบาลไทยรัฐบาลอังกฤษได้ทุนรัฐบาลอังกฤษด้วยนะคะปริญญาตรีเนี่ยเรียนที่แมนเชสเตอร์ค่ะ
อืม อืม อืม
ชื่อมหาลัยนะคะ University of Manchester Institute of Science and Technology ค่ะ
อืม
เรียกว่า UMIST นะคะซึ่งตอนนี้ไม่มีแล้วเพราะไปรวมกับ University of Manchester
อ่า
เป็น University of Manchester อย่างเดียว เหตุผลไปดูบอลค่ะ
อืม
<laughs> คืออยากจะเป็นคนที่ support Manchester United ที่เคยไปเหยียบ
อ่า
โอลด์แทรฟฟอร์ดไงนั่นคือเหตุผลคือจะอยากไปดูบอลด้วยไม่ออกมันนั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งอีกเหตุผลหนึ่งคือการอยู่ลอนดอนเนี่ยค่าครองชีพแพงแล้วรัฐบาลให้เงินมา
และ อาจริง
จำกัดเท่านี้ก็รู้สึกว่าไปอยู่แมนเชสเตอร์มหาลัยก็ไม่ได้แย่อยู่เป็น top ของ U Engineering ดีกว่าก็เลยไปอยู่แมนเชสเตอร์โทเนี่ยย้ายไปเรียนที่มหาลัยเคมบริดจ์ค่ะ
อ่าเคมบริดจ์
ค่ะเรียนเรียนคอร์สเรียกว่า Manufacturing Design and Management
อือหือ
นะคะแล้วเอกเนี่ยเรียนที่มหาลัยออกซฟอร์ดนะคะอันนี้เรียน Engineering Science ค่ะอยู่ในกลุ่มของ Solid Mechanics ก็คือกลศาสตร์ของแข็ง
อ่ะเอาเป็นว่านอกนอกจากเป็นนักศึกษาตอนนั้นน่าจะเป็น
ค่ะ
postdoc ไหมคะ
postdoc นี่คือหลังจบเอกแล้วเนี่ยเราก็ทำงานทำงานจบเอกปีหนึ่งเก้าเก้า
อ่า
หนึ่งเก้าเก้าเก้าอะค่ะแล้วก็ทำงานที่นู่นอีกสองปีเป็น postdoc ค่ะคือได้โพสเป็น postdoc อยู่ที่มหาลัยออกซฟอร์ด นะคะก็ทำวิจัยอีกสองปีที่นู่นโดยที่โดนจ่ายเงินให้ทำจ่ายภาษีให้รัฐบาลอังกฤษด้วยเนี่ย
อืม
ค่ะ
แล้วแล้วตอนเรียนอาจารย์อ่าอาจารย์หลีเนี่ยสนใจเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมคะ หรือว่าเรียนเรียนด้านไหนมาแบบจบมาเฉพาะเลยเรา expert ด้านนี้เลย
คือคือตอนเรียนเนี่ยเรียนการผลิตมันก็จะเรียนการผลิตทุกอย่างนะคะแต่ความสนใจส่วนตัวเนี่ยก็เป็นคือคือความสนใจส่วนตัวอยู่ในโลหะนะคะแล้วที่สนใจเป็นพิเศษเลยคือโลหะที่มีรูพรุน มีรูพรุนแบบชัดเจนแล้วเขาเรียกว่า metal foam อะค่ะคือไปฟังอาจารย์หนึ่งคน
อ่า
บรรยายที่เคมบริดจ์แล้วชอบมากเขาเป็น Professor Ashby นะคะ Mike Ashby ชอบมาก ประทับใจเขาเขาเขาสอนเรื่องนี้มาก กลับมาก็ยังคิดถึงเรื่องนี้อยู่ ก็ทำวิจัยก็ยังทำพวกเหล็กเหล็กก้อนเหล็กตันอยู่ พอมีโอกาสได้ทำพวกเหล็กโฟมนี่ก็ทำตอนนี้ก็จะมีส่วนนี้อยู่ค่ะ อันนี้เป็นส่วนที่สนใจ เพราะว่า ยกตัวอย่างนะคะก็คืออย่าง implant เนี่ย implant คือ
ฝังเข้าไปข้างใน
อุปกรณ์ฝังในร่างกายเนี่ยค่ะมันทำมาจากโลหะที่เป็น stainless steel นะคะ สามถึงหก แอล มีเกรดด้วยนะคะหรือเป็นไทเทเนียมนะคะตัวโลหะนี้เนี่ยจริงๆแล้วออกแบบตัวไทเทเนียมเนี่ยออกแบบสำหรับอากาศยานสำหรับเครื่องบินไอพ่นไม่ได้ออกแบบสำหรับคน แต่บังเอิญมันมีความเข้ากันได้ทางการแพทย์สูง
อ่า
มี biocompatibility สูงนะแล้วก็ไม่ไม่ทำปฏิกิริยากับร่างกาย
อ่า
เขาก็เลยเอามาเป็น implant มาเป็นวัสดุฝังใน ปัญหาของวัสดุฝังในพวกนี้คือความแข็งเกร็งนะคะ elastic modulus ของเขาเนี่ยสูงไปสูงกว่ากระดูกสามเท่านะคะงานวิจัยหนึ่งของเราก็คือพยายามลด
อ่า อืม
elastic modulus ลงจะลดยังไง มันก็จะลดด้วยวิธีทำให้มันเป็นโฟมทำให้มันเป็นรูพรุนหรือเปลี่ยนตัวองค์ประกอบของโลหะเลยเพื่อให้มันเพื่อให้มันได้ได้ค่าที่น้อยลง อันนี้ก็เป็นกลุ่มกลุ่มของงานวิจัยที่ทำ
เราเราเคยคิดไหมว่าหลังจากที่เราเราเรียนมาขนาดนี้แล้วว่าทำไมเราถึงอยากเป็นนักวิจัยคะ
ถ้าตอบจริงจังเลยนะ ก็คือเพราะว่า Born to be อะค่ะ เกิดเกิดวันวิทยาศาสตร์ไทย วันที่ สิบแปด สิงหา
แรงมาก
เกิดมาเพื่อเป็นนักวิทยาศาสตร์ค่ะ
อันนี้คือเกิดมาเพื่อเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคุณผู้ชมเออ
อืม จริงๆแล้วนักวิจัยเนี่ยมันเป็นกลุ่มคนที่สร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆไงอันนั้นเป็นสิ่งส่วนที่อยากทำจริงๆเป็นคนเป็นคนช่างสังเกตโดยธรรมชาติอยู่แล้วก็เป็นคนชอบขั้นตอนด้วย
อืม อ่า
ชอบหาเหตุและผลเนี่ยค่ะ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการการอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะ
หลังจากที่กลับมาปุ๊บอาจารย์อัญชลีไปทำอะไรต่อคะหรือว่าเราเราเรารู้สึกว่าเราเราต้องไปอยู่ตรงไหนหรือว่าเขามีที่ offer ให้เราเลยหลังจากที่เรากลับมา
อ่ะเขามีที่เลยเพราะก่อนไปเราเลือกเลยว่าจะกลับมาทำที่ไหน เราก็จะเลือกเลยว่าเราจะกลับไปทำที่มหาลัยไหน
อืม
กลับมาทำงานที่มหาลัยไหน หรือกลับมาทำที่สวทช สวทช ก็มี MTEC NECTEC Biotech เนี่ยค่ะแล้วเราเลือกตรงนั้นเสร็จปุ๊บกลับมารายงานตัวเสร็จเราก็ไปต้นสังกัดเลย
งั้นอาจารย์อาจารย์หลีเลือกที่ไหนคะ
เลือกที่ MTEC ค่ะ MTEC นี่อยู่ใน Thailand Thailand Science Park นะคะอยู่ในอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย
อืม
เป็น Science Park แห่งแรกของประเทศไทยซึ่งเป็นที่รวมของนักวิทยาศาสตร์
อ่า
สองพัน กว่าคนนะคะ
อู
ซึ่งจบป้ริญญาเอกมาจากต่างประเทศเกือบทั้งหมด ช่วงแรกเป็นเฟสที่ส่งคนไปต่างประเทศเพื่อไปเรียนหนังสือต่างประเทศก่อน กลับมาประจำที่สวทช หรือที่มหาลัย นะคะ แล้วตอนนี้เป็นเฟสที่เราส่งน้อยลง เพราะว่าเราควรจะผลิตปริญญาเอกของเราเองได้แล้วนะคะ เราทำวิจัยอะค่ะ ถ้า MTEC เลยเราเน้นวัสดุเราก็ทำวิจัยเพื่อยกระดับอุตสาหกรรมไทย ก็เพื่อเพิ่มการแข่งขันด้านการผลิตให้กับอุตสาหกรรมไทยนะคะ ที่แลบเลยเราทำด้านโลหะใช่ไหมคะ โรงเหล็กกำลังดังตอนนี้ <laughs> นะคะโรงโรงเหล็กโรงโรงโลหะทั้งหลายขึ้นรูปโลหะทั้งหลายชิ้นส่วนยานยนต์เลยเนี่ยในประเทศไทยเขามีการผลิตจะทำไงให้เขาผลิตแล้วถูกลงทำไงให้เขาผลิตแล้วมีของเสียน้อยลง environmentally friendly มากขึ้นต้นทุนต่ำลงเนี่ยค่ะ
แล้วหลังจากที่อาจารย์หลีเข้ามาใน MTEC ปุ๊บอาจารย์หลีได้ได้ทำงานเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
โดยที่เรียนปริญญาเอกนะคะเรียนเครื่องกลมาวิศวะเครื่องกลมา
อืม
เรียน computer simulation มานะคะตอนแรกก็มาพยายามทำ
อ่า
simulation อยู่เพราะมันเป็นสิ่งที่เรียนมาธรรมชาติแล้วคนที่จบเอกมาก็อยากทำสิ่งที่เรียนจบเอกมาแต่ถึงจุดหนึ่งก็ค้นพบแล้วว่าเออมันไม่ใช่เป็นความสนใจของอุตสาหกรรมไทยณเวลานั้น
อ่ะเหมือนว่าเราเราเป็นแต่ว่าเขายังไม่ได้มีความต้องการ
นะคะ เขายังไม่ได้มีความพร้อมมีความต้องการเพราะว่าระดับเทคโนโลยีมันต่างกันนะคะก็เลยมาทำส่วนใหญ่ก็เลยมาเน้นการขึ้นรูปโลหะทำชิ้นส่วนโลหะนะคะแล้วพอดีได้รับทุนจากรัฐบาลญี่ปุ่นมา สี่สิบ ล้านบาทเมื่อปี สองพันสี่ นะคะก็เป็นเทคโนโลยีการฉีดขึ้นรูปโลหะผงคือได้รับอุปกรณ์พื้นฐานมาเลยแล้วก็สอนเทคโนโลยีพื้นฐานมานะคะหลังจากนั้นเราก็พัฒนาเทคโนโลยีนี้กับบริษัทเอกชนในประเทศไทยแล้วก็สนับสนุนโครงการวิจัยด้วยแล้วก็เราทำวิจัยแล้วก็ไปทำ pilot scale ที่ที่โรงงานหลังจากนั้นเราก็ถ่ายทอดเทคโนโลยีให้โรงงานเพื่อผลิตเชิงพาณิชย์เนี่ยค่ะอันนี้คือสิ่งที่ทำปัจจุบันเลยและยังทำต่อเนื่องอยู่
อืม เราได้รู้ว่าอาจารย์หลีเนี่ย พูดถึงเรื่องโลหะผงมาแล้วสมมุตินะคะอาจารย์หนูเป็นเด็กประมาณมัธยมถึงตัวเราจะเป็นผู้ใหญ่แต่สมองเลยเป็นเด็กมา อา <laughs> จารย์อาจารย์หลีจะอธิบายยังไงให้ให้เราเข้าใจเกี่ยวกับโลหะผงมากขึ้นคะว่ามันคืออะไร
ค่ะสิ่งที่ทำคือการขึ้นรูปโลหะผงนะคะ
อืม
เข้าใจว่าทุกคนคนรู้จักเครื่องปั้นดินเผาใช่ไหมคะเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยก็คือมีมีดินนะคะเม็ดดิน
นึกภาพคุณผู้ชมกำลังนั่งโม่อยู่นะตอนนี้อืม
เม็ดดินนะคะ กำลังเดี๋ยวต้อง มีมีเม็ดดินนะคะผสมกับน้ำเป็นวัสดุประสาน
<laughs> อืม
นะคะเพื่อทำให้มันสามารถปั้นได้นะ
อ่ะ
การปั้นคือการขึ้นรูปอะค่ะแล้วก็ปั้นให้เรียบร้อยปั้นเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นก็เอาไปตากแห้งกำจัดน้ำออกใช่ไหมตากแห้งเสร็จปุ๊บเพื่อมันก็ไม่แข็งแรงถ้าบี้ก็จะบี้ได้ใช่ไหมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือต้องเอาไอ้เครื่องปั้นดินเผานี้เนี่ยเอาไปเข้าเตาเผานะคะเพื่อให้ผงดินเนี่ยมันเชื่อมใส่กัน
อ่า เอา อ่า
นะคะทางเทคนิคเรียกว่า sintering ศัพท์เทคนิควิทยาศาสตร์เลยเรียกว่า sintering อ่ะผงโลหะเรามาที่ผงโลหะผงโลหะเนี่ยเอามากองกองรวมกันก็เป็นกองคราวนี้ก็เลยต้องมีวัสดุประสานเหมือนกันก็จะเป็นโพลิเมอร์ค่ะ
อ่า อืม
โพลิเมอร์จะมาเป็นวัสดุประสานนะคะที่อุณหภูมิประมาณไม่ถึงสองร้อยองศาเนี่ยมันก็จะทำให้มันเป็นของหนืดโพลิเมอร์เป็นของหนืดผงโลหะก็กองอยู่ก็อยู่ข้างในนะคะมันจะประมาณยาสีฟันสมุนไพรอะค่ะนึกภาพว่าสมุนไพรเป็นผงโลหะนะคะ
อ่านึกภาพนะคุณผู้ชมค่ะ
อ่ายาสีฟันสมุนไพรแล้วคราวนี้เนี่ยวิธีดั้งเดิมเลยก็เช่นฉีดนะคะฉีดก็คือยาสีฟันบีบเข้าแม่พิมพ์แม่พิมพ์เหล็ก
อืม อ่าต้องมีโมก่อน
มีโมนะคะบีบเข้าแม่พิมพ์เหล็กนะคะแล้วพอเย็นตัวลงก็เปิดฝามาแล้วก็ได้ชิ้นออกมานะคะ
อ่า อ่า
อ่าหรือถ้าเราไม่บีบไม่ต้องการมีแม่พิมพ์เราก็ใช้วิธี ทรี ดี Printing นะคะพิมพ์ขึ้นรูปก็คือเราบีบออกมาแล้วก็ขยับหัวเป็นชั้นๆไปขึ้นมาแล้วก็จะได้ชิ้นออกมาขึ้นอุณหภูมิห้องก็ได้ชิ้นที่มีผงโลหะแล้วก็มีมีโพลิเมอร์อยู่ด้วยนะคะ
อ่า
คราวนี้เราผลิตชิ้นงานโลหะไหมขั้นตอนต่อไปก็คือพอมันเย็นตัวแล้วเราก็ไล่โพลิเมอร์ออกนะคะโดยที่เราใช้สารละลายหรือใช้ความร้อนก็ได้กำจัดโพลิเมอร์ออกนะคะถ้าใช้ความร้อนก็ถึงประมาณ
อืมอืม
สี่ร้อยถึงห้าร้อย องศาก็กำจัดหมดหลังจากนั้นเราก็ไปที่อุณหภูมิสูง เอาเข้าเตาเหมือนเหมือนกันเหมือนพอเหมือนเหมือนเครื่องปั้นดินเผาเอาเข้าเตาไปเพื่อที่ให้ผงโลหะเชื่อมใส่กัน
เหมือนไปเผา อ่า
นี่ค่ะก็จะได้เป็นชิ้นงานโลหะออกมา
ชิ้น
นะคะ
ชิ้นงานโลหะอันนี้สามารถยกตัวอย่างได้ไหมคะว่ามันจะเป็นประเภทไหน
อ่ะตัวอย่างเช่นนะคะอ่ะที่ชัดเจนมากเลยนะทุกคนน่าจะเข้าใจก็คือตัวอย่างเช่นนาฬิกานะคะ
อ่า
นาฬิกาโลหะเนี่ยค่ะตัวเรือนนาฬิกาตัวฝามตัวสายนาฬิกาเนี่ยค่ะผลิตด้วยวิธีฉีดขึ้นรูปโลหะผงหมดแล้วตอนนี้แต่ก่อนเขาใช้วิธีอื่นนะคะไปกลึงสายเจาะเจียหรือไปใช้วิธีปั๊มร้อนอัดขึ้นรูปร้อนแล้วก็มากลึงอีกทีนึงคือขั้นตอนมันเยอะเสียเศษวัสดุเยอะค่ะแต่ถ้าใช้วิธีฉีดเนี่ยคุณก็ได้รูปร่างตามนี้เลยค่ะมันก็จะได้รูปร่างนี้เลย
อ่า อ่า
นะคะแล้วคุณก็มาขัดผิวนิดหน่อยนะคะอีตัวอย่างหนึ่งคือเหล็กดัดฟันนะคะเหล็กดัดฟันเนี่ยค่ะรูปร่างเล็กๆที่แปะแปะอยู่ที่ฟันเนี่ยค่ะที่เป็นโลหะเนี่ยค่ะเหล็กดัดฟันเนี่ยสมัยก่อนใช้วิธีหล่อโลหะนะคะเรียกว่า
อ๋อ
lost wax casting นะคะเหมือนกับหล่อพวกเครื่องประดับนะคะซึ่งขั้นตอนมันเยอะมากจะต้องมีการทำทำต้นแว็กซ์ก่อนแล้วก็ไปทำเชลเซรามิกแล้วก็มาหล่ออะไรเนี่ยแล้วอัตราของเสียเยอะนะคะปัจจุบันเนี่ยเหล็กดัดฟัน ถ้าเป็นของดีๆประเทศพัฒนาแล้วอย่างเช่นของ สาม เอ็ม อเมริกานะคะของยุโรปนะคะ จะใช้วิธีฉีดหมดแล้วฉีดโลหะผงหมดแล้วนะคะซึ่ง
อืม
ทำให้ราคาของเหล็กดัดฟันถูกมาก
อืมอืม
ที่เราไปดัดฟันแล้วมันแพงนี้ไม่ใช่เพราะว่าเหล็กดัดฟันนะคะเพราะหมอฟันนะคะ
อุ้ย
เพราะฉะนั้นใครอยากมีอาชีพเป็นหมอฟันก็จะดีนะคะเพราะหมอฟันนะคะ
เออ อ่ะแล้วแล้วหลังจากที่โอเคเราเรามี knowledge ตรงนี้แล้วแล้วมันกลายเป็นอุตสาหกรรมหรือว่ามันกลายเป็น อย่างอื่นได้ยังไงคะ
ก็ก็จริงๆแล้วเนี่ยคือสิ่งที่เราทำคือเราทำวิจัยและพัฒนาใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
แล้วเราก็เราทำวิจัยกระบวนการผลิตเนี่ยค่ะพอเราได้กระบวนการผลิตปุ๊บเนี่ยเราก็ถ่ายทอดให้เอกชนเอกชนก็ผลิตขาย นะคะอ่าพอเอกชนผลิตขายก็จ้างคนเพิ่มแล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศด้วยนะคะสร้างมูลค่าเพิ่มให้ประเทศไทยนั่นคือส่วนที่เราทำเป็นหลักนะคะอย่างเช่นเรามีงานที่เราทำไทเทเนียมโฟมบอกแล้วว่ามีความชอบในโฟมมากเราทำไทเทเนียมโฟมนะคะเราหาวิธีกระบวนการผลิตไทเทเนียมโฟมที่คนอื่นผลิตได้ในโลกนี้เราเป็นคนเดียวที่ผลิตได้ทำร่วมกับเอกชน
อืม ใช่คนแรกคุณผู้ชม
ทำร่วมกับเอกชนบริษัทญี่ปุ่นที่ตั้งอยู่ในเมืองไทยนะคะบริษัทจ่ายเงินให้ทำนะคะทำที่แลบทำที่ห้องปฏิบัติการเราก่อนห้องแลบเราแล้วก็ย้ายไปทำที่โรงงานเขาตอนนี้โรงงานเขาผลิตขายทั่วโลกอะค่ะ
แล้วตลาดของโลหะผงตอนเนี้ยในในในประเทศไทยมันใหญ่แค่ไหนคะ
มีใช้ค่อนข้างเยอะค่ะมีโรงงานโรงงานอยู่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ โรงงานแต่มูลค่าเพิ่มเขาสูงไงคะเขาจะไม่ได้เยอะเท่าโรงงานปั๊มเหล็ก
อ่า
นะคะแต่มูลค่าเพิ่มจากผงมาเป็นชิ้นงานเนี่ยตัวราคามูลค่าเพิ่มจะสูงมากเล่าให้ฟังว่าอย่างอย่างเราเป็นโรงงานผลิตเป็นโรงประกอบโรงงานรถยนต์ไอ้กลุ่มโรงงานรถยนต์เนี่ยค่ะจริงๆแล้วเราขายแรงงานเป็นหลักมูลค่าเพิ่มน้อยมากเราขายแรงงานนะคะแต่สิ่งที่ส่วนตัวนะที่อยากได้คือเราควรมูลค่าเพิ่มมันสูงที่ถ้าเราพัฒนาเทคโนโลยีได้นะ
อ่า
นะคะอย่างเนี้ยไอตัวไทเทเนียมโฟมที่เล่าให้ฟังคือเราเนี่ยเป็นคนพัฒนาที่ เอ็ม เทค แล้วเราก็ถ่ายทอดให้บริษัทญี่ปุ่น บริษัทญี่ปุ่นผลิตขายทั่วโลก
อืมขนาดตลาดประมาณเนี้ยมันจะมีความเติบโตขึ้นอีกไหมคะหรือว่ามันก็
เนี่ย มันมันมันเติบโตอยู่แล้วค่ะเพราะ ทรี ดี Printing ตอนนี้ทำ ทรี ดี Printing เนี่ย
อ่ะ
ทรี ดี Printing มันโตอยู่แล้วโดยธรรมชาติเพราะว่าเสียวัสดุน้อยค่ะเราก็ได้รูปร่างเยอะไม่ต้องมีแม่พิมพ์ไม่ต้องมีแม่พิมพ์เหล็กด้วยค่ะพอเราทำงานเอกชนได้เนี่ยมันจะเป็นกรณีของจริงๆแล้วการรับงานเอกชนเนี่ยมันเป็นคนนักวิจัยจำนวนมากไม่ชอบและอาจารย์มหาลัยไม่ชอบไปรับงานเอกชนนะ
ทำไมอะคะ
มันไม่ใช่ คือเราไม่ได้สอนโดนสอนมาเป็นแบบนั้นไงเราโดนสอนมาให้อยู่ในห้องแลบเราก็ทำแลบของเราคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาเราสองคนไม่ได้คุยกับคนเยอะๆนึกภาพออกใช่ไหม
เป็น introvert
เราเป็น introvert โดนสอนมาเป็น introvert แล้วก็ตีพิมพ์ paper ให้คนไปอ่านไงไม่ได้ไม่ได้ใจไปคุยกับคนโรงงานเราไม่ได้สอนมาแบบนั้นนะคะ
อ่า
comfort zone เราเนี่ยอยู่ในห้องแลบของเรานะคะแต่ จะไม่มีคนให้เงินเราทำวิจัยนั่นคือปัญหาถ้าเรายังอยู่ในโลกแบบนั้นอยู่คือจริงๆเขาก็อยากได้แค่ผลิตแล้วถูกลงแล้วขายได้อะค่ะ
อ่า อืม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 
ประมาณนั้นซึ่งซึ่งมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราโดนฝึกมาให้ทำนะ เราโดนฝึกมาให้ทำสิ่งที่ดีที่สุดอะ
อ่าอ่าอ่า
ถึงแม้มันจะแพงเท่าไหร่เราก็อยากทำไปเรื่อยๆไง
จุดหมายในการวิจัยของต่างประเทศของไทยเนี่ยมันต่างกันไหมคะ
จริงๆแล้วไม่ค่อยต่างกันค่ะคือจริงๆแล้วจุดหมายในการวิจัยเนี่ยก็มีสองอย่างคือทำบทความวิชาการแล้วก็ทำเพื่อนำไปใช้อะค่ะ
อืม
จริงๆแล้ว ทุกรัฐบาลเหมือนกันทุกรัฐบาลไม่มีใครอยากให้เงินไปทำวิจัยแล้วไม่ได้อะไรขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นรัฐบาลไทยและรัฐบาลต่างประเทศก็ให้เงินถ้าเป็นของรัฐบาลเลยนะก็คือให้เงินไปทำวิจัยเพื่อได้บทความวิชาการแล้วก็ได้องค์ความรู้เพื่อพัฒนาประเทศนั้นๆนะคะเอกชนนี้ชัดเจนก็คือทำวิจัยแล้วจะได้ขายได้ไหม ในต่างประเทศเนี่ยเอกชนพร้อมจะลงเงินวิจัยมากกว่าเอกชนในประเทศ
อืม
คือเอกชนในประเทศไทยเนี่ยถ้าโดยเฉพาะถ้าเป็น เอส เอ็ม อี ไทยเนี่ยยังให้ความสำคัญกับการผลิตเป็นหลักก่อนแต่งานวิจัยและพัฒนาเนี่ยที่ที่มีความเสี่ยงจะสำเร็จไม่สำเร็จที่ไม่รู้ว่าจะคืนทุนเมื่อไหร่เนี่ยเอกชนไทยเนี่ยให้ความสำคัญน้อยอะค่ะ
อืม
ยกเว้นเอกชนไทยที่ใหญ่หน่อยอย่างเอาจริงอะที่แลบเนี่ยส่วนใหญ่ก็สปอนเซอร์โดยบริษัทต่างชาติที่อยู่ในเมืองไทยหรือบริษัทต่างประเทศเลยอะค่ะ
อืม อืม
ค่ะก็อยาก ให้เอกชนไทย ให้ความสำคัญกับงานวิจัยบ้างนะคะหลังจากที่ผลิตได้ดีแล้ว
อ่า แล้วอาจารย์หลีคิดว่า มันมันจะเป็นยังไงในอนาคตไหมคะหรือว่าคาดหวังไว้ไหมว่าโอเค วงการเนี้ยมันจะเป็นยังไงในอนาคต
คือก็ยังคาดหวังว่าเราจะขยับจากการเป็นผู้ผู้อย่างที่บอกคือโรงงานยานยนต์เนี่ยคือ ประกอบอะค่ะ
อ่า
เราจะขยับจากการเป็นแค่ผู้ประกอบเป็นผู้ออกแบบได้เป็นผู้สร้างนวัตกรรมได้อะค่ะ
อืม
แล้วในสุดแล้วเราก็จะได้ส่งออกการออกแบบและนวัตกรรมไปต่างประเทศ
อื
เนี่ยค่ะ
ม
เหมือนที่แลบเราทำก็คือเราพัฒนากระบวนการผลิตแล้วเราก็ถ่ายทอดให้เอกชนญี่ปุ่นในไทยเอกชนต่างประเทศเขาไปผลิตขายทั่วโลกค่ะ
อืม มาจนถึงตอนเนี้ยเราเรารู้แล้วว่า part ของนักวิทยาศาสตร์ของอาจารย์หลีเนี่ยมันเยอะมากเลยแต่ว่าอาจารย์หลีเคยคิดไหมคะว่าถ้าไม่เป็นนักวิทยาศาสตร์อาจารย์หลีจะเป็นอะไรคะ ไปทำอาชีพอะไร
ถ้า <laughs> ถ้าไม่เป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะคือจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยมีเคยบอกทุกคนว่า จริงๆเคยบอกทุกคนว่าใช้ทุนหมดจะลาออกด้วยนะคะ อยากเป็นครูสอนมปลาย
ครูมปลาย
นะคะ และเป็นครูแนะแนวด้วยค่ะ ไม่ได้จะไปเป็นครูสอนฟิสิกส์เคมีชีวะนะอยากเป็นครูแนะแนวมปลายอะค่ะ
ทำไม ทำทำทำไมถึงอยากเป็นครูแนะแนวคะ
จริงๆแล้วเนี่ยคือชีวิตตัวเองเปลี่ยนเยอะช่วงที่อยู่มปลาย เจออาจารย์ดีๆหลายคนที่โรงเรียนเตรียมนะคะทำให้ทำให้วิธีคิดเปลี่ยนวิธีเรียนหนังสือเปลี่ยนการแนะแนวเนี่ยมีประสบการณ์ด้าน
อืม
สเต็มน้อยมาก
อืมอืม
ให้คำแนะนำเราได้ค่อนข้างน้อยนะคะตอนนั้นเนี่ยสมัยที่เรียนเนี่ยคือถามคำถามคือนึกภาพว่าเด็กมปลายอ่ะเราได้ทุนตรีโทเอกแล้วก็บอกว่า
อืม
manufacturing system engineering หรือว่าอาจจะมี topic อื่นๆ อ่านก็ยังไม่รู้เรื่องว่ามันคืออะไรอะค่ะแล้วมันไม่ได้หาง่ายเหมือนตอนนี้ที่ Google ก็อาจจะเข้า Chat จี พี ที ได้คำตอบมาเลยว่ามันคืออาชีพนี้คืออะไรไงจะทำยังไงถามอาจารย์แนะแนวก็ก็ไม่มีคำตอบ
อะไร
แล้วสิ่งที่ทำก็คือไปเตะๆที่คณะวิศวะจุฬาไปพยายามหาอาจารย์คุยด้วย
เออ
ที่ไม่ได้รู้จักเขาเลยนะ แต่ว่าก็คือเราอยากได้ข้อมูลแล้วก็ต้องไปคุยกับเขาก็ไปอธิบายว่าทำไมเรามาขอเวลากวนอาจารย์จะแนะนำให้เราไปคุยกับใครได้ หรืออาจารย์ให้คำแนะนำได้เลยอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ไปขวนขวายวิธีนั้นแทน
อืม อยากจะถามว่าอายุประมาณเท่าไหร่ที่เราควรจะวางแผนอนาคตได้แล้วคะมปลายมสี่
ก็ประมาณม สี่อะไรแบบนี้ค่ะค่ะ
อืม
ซึ่งเดี๋ยวนี้มันง่ายขึ้นเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมันมีอินเทอร์เน็ต
อ่าใช่
มันมีมันมี Chat จี พี ที และมีทุกอย่างเนี่ยมันหาข้อมูลง่ายขึ้นกว่าแต่ก่อนมากค่ะ
อืม
ปัจจุบันยังเป็นคนที่มีคนมาถามเรื่องเรื่องไปเรียน Oxford Cambridge อยู่ เพราะว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่คนในประเทศไทยที่เป็นคนสัมภาษณ์ เคยเป็นคนสัมภาษณ์เด็กเข้าปริญญาตรีที่ออกซฟอร์ดนะคะเพราะฉะนั้นเราเข้าใจว่ามหาลัยตามหาอะไร เพราะว่า alumni ของเราจะเป็นคนที่สร้างชื่อเสียงให้มหาลัยของเรา เพราะฉะนั้นทุกคนที่สมัครมหาลัยของเราฉลาดอยู่แล้วเก่งอยู่แล้ว แต่เราตามหาคนที่จะเป็น good engineer
คำว่า good engineer มันเป็นยังไงคะ
ก็สัมภาษณ์เนี่ยจะโยนโยน knowledge ความรู้พื้นฐานของปีหนึ่งให้ แล้วก็ให้เขาลองแก้ปัญหาดู
อ่า
แล้วถ้าเขาตอบได้ดีเนี่ย เราตั้ง situation ให้เขาตอบได้ดีเนี่ยเขาจะเป็น good engineer ของเรา
อ่านี่คือนิยามของคำว่า
ค่ะ
good engineer
ค่ะ
แล้ว
ก็แต่ situation ที่เราตั้งให้ก็เป็น engineering situation
เรื่องราวของอาจารย์น่าสนใจมากๆตั้งแต่แบบว่าโอเคกลายเป็นเด็กหญิงเอ่ออัญชลีจนมาถึงแบบว่าเป็นอาจารย์ในการสอนมหาลัยแล้วก็มาเป็นนักวิจัยของ เอ็ม เจ ถ้าให้นิยามตัวอาจารย์เองสักสามคำหรือว่าสามประโยคก็ได้อาจารย์อยากจะให้มันควรจะเป็นอะไรคะ
คืออย่างแรกเลยฮะคือคิดว่าสนุกอะค่ะสนุกเป็นคำนิยามที่ดีสำหรับตัวเองเพราะจริงๆแล้วเป็นคนชอบเป็นคนที่รู้สึกว่าสนุกกับทุกอย่างที่ทำรู้สึกว่างานตัวเองสนุกนะคะจริงๆแล้วเป็นคนชอบเล่าเรื่องงานวิจัยของตัวเองด้วยและชอบเล่าเรื่องตัวเองจริงๆแล้วนะคะทุกคนจะ
สนุก อืม
amaze มากว่าสามารถพูดได้ตลอดเวลาชอบถามว่าอยากอยากมีชั่วกี่ชั่วโมงมีกี่ชั่วโมงจะเล่าให้ฟังนะคะสนุกเป็นสิ่งที่พยายามค้นหาตลอดเวลาไม่งั้นจะไม่อยากมาทำงานจะไม่อยากไปทำทุกอย่างนะคะ
อยากรู้เรื่องไหน อืม
ความท้าทายค่ะเป็นคนที่ตามหาความท้าทายเพราะรู้สึกว่าทำเหมือนเหมือนเดิมแล้วมันน่าเบื่อ
ท้าทาย
เพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วระหว่างที่ทำงานมาเนี่ยมีคน offer หลายคนว่าจะให้ไปตั้งโรงงานผลิตโลหะผงชิ้นงานโลหะผงอย่าให้ไปตั้งโรงงานเลย แล้วพร้อมกับเงินและลูกค้าด้วยอะไรแบบนี้คำตอบส่วนใหญ่ก็จะตอบไปว่าคือกลัวไปแล้วเบื่อ เพราะว่าถ้าไปอยู่เอกชนแล้วมันจะทำงานลักษณะเดียวตลอดเวลา มีความท้าทายของชีวิต พยายามบอกน้องๆทุกคนที่แลบว่า ถ้าทำแลบแล้วไม่ยากก็ไม่ใช่ทำแลบสิก็ไม่มีความท้าทายในชีวิต
และสนุกท้าทาย
นะคะ
อีกคำหนึ่งมันควรจะเป็นอะไร
ค่ะ ถึก
ถึก
ค่ะ คือคือเป็นคนที่อย่างที่บอกคือจริง ๆ แล้ว จริง ๆ แล้วเป็นคนที่ถึกทุกอย่างค่ะ คืออยากรู้อะไรก็จะซื้อหนังสือมาอ่าน
มันเป็นเทรนด์มากในช่วงนี้ว่า อาจารย์หลีคิดว่าไงคะระหว่างคนที่เป็นเป็ดก็คือสามารถทำได้หลายอย่าง แต่ว่ายังไม่เก่งสักอย่าง กับคนที่วิเรา expert ด้านนี้เลยสุดๆ แต่ว่าเราทำอย่างอื่นไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่
ถ้าเราเป็นหัวหน้าเราคงมองหาคนทั้งสองแบบแหละ
อืม
เรามองหาคนทั้งสองแบบ แต่ว่าคนเนี่ยมันมีความถนัดไม่เหมือนกัน
อืม
มันก็มีน้องที่อยากเป็นเป็ดจริง เพราะว่าลงอะไรลึกไม่ได้ กับน้องที่อยากลงลึกเลยเนี่ย คือในโครงสร้างองค์กรหนึ่งหรือในแลบหรือในบริษัทหนึ่งอ่ะควรจะมีทั้งสองแบบอะค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วก็หัวหน้าควรจะต้องเข้าใจลูกน้องว่า charac character เขาไม่เหมือนกันค่ะ ส่วนตัวถามว่าส่วนตัวส่วนตัวคิดว่าตัวเองเป็นไร ตัวเองลงลึกค่ะ
อ๋อเป็นแบบ deep เลย
อ่าลงลึกแต่แต่แต่แอบ extrovert อ่า
อ๋อลงลึกที่ extrovert
คือพวกลงลึกพวกผู้ลงลึกจะชอบ introvert ไงอืมแต่จริงๆแล้วบอกบอกทุกคนว่าตัวเองเป็นคน
สนุกมาก
introvert นะ extrovert เมื่อจำเป็นเท่านั้น
เขาเรียกว่าอะไรเป็น ambivert
อืม
ได้บ้าง คนคนที่จะ extrovert บ้างบางเวลา แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น introvert มากกว่า เอาเป็นว่าวันนี้สนุกมากๆกับอาจารย์หลี อาจารย์หลีเอ่ออยากจะฝากอะไรทิ้งท้ายไว้หน่อยไหมคะสำหรับคนที่มาฟังหรือว่าเป็นผู้ชมที่มาฟังเป็นเด็กอายุแบบ Gen Z สมัยนี้ว่าแบบ เออ เราอยากจะฝากเป็น take home message อะไรให้เขา
อืม จะฝากว่าอะไรดี เป็นนักวิทยาศาสตร์ก็ไม่อดตายนะคะ อันนี้คือที่จริงแล้วคือการมีรายได้เพียงพอที่จะจะจะทำให้ตัวเองอยู่ได้สบายเนี่ยเป็นสิ่งทุกคนตามหา
เออ
อันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่พูดถึงได้นะคะ สมัยก่อนทุกคนจะถามเสมอว่าการเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วไปทำอะไรแล้วพอกินไหมนะคะ
อืม
จริง ๆ แล้วเนี่ยคือมันทำได้หลายอย่างนะนักวิทยาศาสตร์คือเป็น hardcore ทำวิจัยเลยก็ได้ หรือเป็นสื่อสาร หรือเป็นคือมันมีหลายมุมให้ทำนะคะแต่ว่าถ้าเราเก่งและเชี่ยวชาญในบางเรื่องเนี่ยมันไม่อดตายอะค่ะค่ะ
ก็ขอบคุณมากๆสำหรับอาจารย์หลีวันนี้นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็สามเบิร์ดนะคะ อย่าลืมนะคะ สนุกท้าทายแล้วก็ถูกนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็อย่าลืมขอบคุณสถานที่ดีๆจาก
ค่ะ
Too Fast to Sleep ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ